สาวครับ
เจ้าสาวอยู่ไหน
งานงอกข้อไข่แล้วทีเนี้ย ยัง ยัง
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกอ่ะ
ผู้ช่วยหายไปไหน เบียร์วันนี้ชุดสีอะไร
สีชมพูครับ
สีชมพูนะ วันนี้ชุดสีอะไร
ชมพูครับ
สีชมพูเนาะ พี่คะ วันนี้ชุดเราสีอะไรคะ
ชมพู
โอ้ย โอ้ระวังระวังค่ะ ไม่เจ็บนะคะถ่ายเสร็จแล้วจะกลับก็ยังลำบากอยู่ดี เพราะว่าคนสวยต้อง
อดทน
คนสวยต้องอดทน โอ้โห คนสวยต้องอดทนค่ะ